เพิ่ง ออกกะมานะครับ ออกกะเจ็ดโมงเช้าเนี่ย ก็ มาดู กะเพราที่ปลูกไว้ข้างกำแพงบ้านนี่แหละนะครับ ก็แค่เอาเมล็ด นะครับโรยๆไว้มันก็ขึ้นแล้วเนี่ย งามด้วยนะ เรากะเพรานี่ ข้างบ้าน คนอื่นเขาไปทำงานเรากลับมานอนนะครับ ทำงานกลางคืนเนี่ยลำบาก ต้องต้องนอนกลางวัน นอนกลางวันนะกินกลางคืนนอนกลางวันคนละเรื่องเลย หน้าบ้านยามเช้านี่เสียงนกเสียงกาเจียวเจ้าเจียวเจ้านี่ หน้าบ้าน นั่นเมียเท้านะครับ ทุกคนก็ทยอยไปทำงานก็เริ่มเงียบแล้วนะครับ เหลือแต่เรา ลูกสะใภ้ลูกชายก็ ยังไม่แน่ใจไปทำงานหรือยัง แฟนก็ไปแล้วแหละเข้าเจ็ดโมงเช้าเราสวนกันไม่ค่อยได้เจอกัน เออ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 คนอื่นเขากินกลางคืนกลางวันกันนอนกลางคืนเรามันกินกลางคืน นอนกลางวัน ที่บ้านก็ไม่ใหญ่โตนะครับแคบเนี่ย ได้ปลูกผักปลูกต้นไม้ เล็กๆน้อยๆ เช้านี้อากาศดีเนาะ เมื่อคืนฝนรินทั้งคืนเลย สนามหญ้าอยู่ข้างบ้านนี่ สำรวจดูหน่อย ปลูกตะไคร้ไว้ก็ได้ ไปทำกับข้าว ไปต้มปงต้มปลาได้ อืม โอ้ย แล้ว เด็กๆทยอยไปโรงเรียนแล้วก็เงียบนะครับ เราไม่มีหลานนะครับยังไม่มีหลานมีแต่เจ้าตัวเล็กสองตัวนั่นแหละเขือกับแกงส้ม ได้เล่นได้หยอกพอได้ แก้เหงานะครับ มันปิดหน้าต่างเนี่ย ฝนสาดแล้วเนี่ย เรียบ อยู่ที่นี่มาก็เข้าปีที่ห้าแล้วนะครับ ปีที่ห้า